ไม่ต้องเสียน้ำมันอ่ะคือวิ่งได้ห้าสิบกิโลเมตรฟรีอ่ะรถคันนี้มันสามารถใช้ไปได้นานกว่าสิบปีแน่นอนเพราะมันดูโลกอนาคตมากๆรถคันนี้นะครับได้เสริมชุดแต่งมานะครับเราจะเห็นเลยว่าแตกต่างจาก บี เอ็ม i8 ทั่วไป เฮ้ยโยสวัสดีเพื่อนๆชาว แอล เค ทุกคนนะครับตอนนี้นะครับเป็นไงกันบ้างสบายดีกันหรือเปล่าแต่บอกเลยผมโคตรสบายดี <laughs> เพราะว่าตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าตัวรถที่ต้องบอกว่าแม่งโคตรฮิตแม่งโคตรหายากแม่งโคตรเจ๋งเลยนั่นก็คือ bmw i8 Roadster เจ้า บี เอ็ม i8 คันนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นสีไหมฮะสีเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนมากนี่คือสีเปิดตัวของเจ้า bmw i8 Roadster นะครับมันก็คือสี E-Copper Metallic นั่นเอง สีพิเศษเนี่ยมีอยู่สองสีนะครับก็คือจะมีสีเทานะครับที่มีขอบเป็นสีน้ำเงินแต่ตัวนี้เนี่ยจะมีสีที่เอกลักษณ์หน่อยหรือเพื่อนๆเห็นแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนแบบชาไทยหรืออะไรอย่างนี้นะครับที่เขาเรียกกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นเรือธงของเจ้า bmw นะครับนอกจากจะมีซีรีส์เจ็ดแล้วยังมี bmwi8 อีกด้วยนะครับเรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถเลยดีกว่าตรงฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยจำรุ่นก่อนหน้านี้ได้ไหมครับที่ออกมาในปี สองพันสิบสี่ ฝากระโปรงด้านหน้าของเขาเนี่ยมีช่องระบายความร้อนที่รูใหญ่กว่านี้แต่คันนี้นะครับจะเป็นช่องแบบเขาเรียกว่า Air Shutter ที่มีความระบายความร้อนได้ดีกว่าและดีไซน์ที่สวยกว่าพอเราไล่จากกระโปรงด้านหน้าลงมาเนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์ บี เอ็ม เป็นสีฟ้าตรงนี้นะครับเป็นสีฟ้าที่บ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นขับเคลื่อนไฟฟ้านะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ในตระกูล i ทั้งหมดนะครับถึงเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับตัวกันชนหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะจมูกของเขาจะเป็นแบบทึบซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองก็เลยไม่จำเป็นต้องมีช่องระบายอากาศความร้อนตรงนี้นะครับทำให้มีดีไซน์ที่ทันสมัยถัดลงมานะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีไฟด้านข้างตรงนี้เขาเรียกว่า BMW Laser Light นั่นเองปกติแล้วเนี่ยในไฟตัวก่อนหน้านี้เนี่ยจะมี Laser Light เพียงแค่เส้นเดียวแต่ตัวนี้มีสองเส้นแล้วก็มีสีฟ้าตัดให้มีความทันสมัยโฉบเฉี่ยวและเท่ขึ้นตัวล้อเนี่ยลายตัวนี้ขอบยี่สิบรัดมากับ Pirelli นะครับแน่ก็คือตัวท็อปสุดของยางตัวท็อปสุดของแม็กเลยทำให้น้ำหนักของล้อแม็กเบานะครับมาพร้อมกับคาลิเปอร์ bmw i นะครับ อ่ามาดูต่อตรงแบตตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีโลโก้เขียนว่า Roadster แต่ถ้าเป็นตัว i8 ตัวคูเป้อะมันจะเขียนว่า Coupe ตรงนี้นะคูเป้ตรงนี้นะมันจะเขียนตรงนี้นะตอนนี้เราก็มาถึงเจ้าตัวถังรถแล้วแต่ก่อนเข้าตัวถังรถเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดปีกนกให้ดูเนี่ยเขาเรียก gull wing เนาะหรือ butterfly door นะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะตัวปีกนกเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นลายของคาร์บอนนะครับซึ่งสวยงามมากๆเลยรถคันนี้เป็นกุญแจแบบ Display Key ด้วย กุญแจแบบ Display Key ก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆสามารถดูโปรแกรมต่างๆ เซตแอร์นะครับปลดล็อกดูว่ารถเนี่ยเปิดกระจกอยู่ไหมล็อกรถอยู่ไหมจากกุญแจ Display Key นี้ได้ อันนี้ก็เป็นออปชันนะ พอมาตัวตรงด้านท้ายรถของเขาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าแตกต่างจาก บี เอ็ม i แปด ทั่วไปปะแตกต่างเลยใช่ปะ เพราะว่ารถคันนี้นะครับได้เสริมชุดแต่งมานะครับอ่าทำให้รถคันนี้มีความแบบลงตัวมากขึ้นกลมกลืนมากขึ้น เท่อะคือ i8 เนี่ยดูโลกอนาคตอยู่แล้ว พอไปใส่ชุดแต่งตัวนี้ยิ่งอนาคตเข้าไปใหญ่เลย ก็มีแบตเขียนเลยว่า e-drive นะครับ ก็คือมีโหมด e-drive คือวิ่งได้ ห้าสิบ กิโลเมตรฟรีอ่ะ ก็คือเพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องเสียน้ำมันอ่ะ ใช้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าอ่า ประมาณนี้นะครับ รถคันนี้มันสามารถใช้ไปได้นานกว่า สิบ ปีแน่นอน เพราะมันดูโลกอนาคตมากๆ เนี่ยหัวเกียร์ของเขาเนี่ยยังเป็นแบบหัวเกียร์แบบเซรามิกเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นออปชันนะครับ ตัว touchpad ตรงนี้ก็เป็นเซรามิก เดี๋ยวลองสตาร์ทดูเลยดีกว่า นี่คือเสียงสตาร์ทรถแล้วนะ อ่า สตาร์ทรถแบบเสียงแบบอวกาศมากอะสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีเยอะแยะนะ หน้าจอก็เป็นแบบ cockpit แบบดิจิตอลพวงมาลัย multifunction แน่นอน มี cruise control นะครับ มีโหมดให้เลือกนะ มี paddle shift แล้วก็ระบบที่ผมเห็นเนี่ยก็คือตรงเนี้ยมันจะมีระบบอันนึงเห็นไหมเพื่อนๆ ตัวเนี้ยที่เหมือนมี barrier อยู่รอบรถเนี่ย ตัวเนี้ยถ้าเรากดอ่ะ มันจะขึ้นเป็น collision warning ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นการเบรกอัตโนมัติ ถ้าสมมติเราอยู่ใกล้รถหน้าข้างหน้าเกินไปนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงเขาเรียก pedestrian alert ตรงเนี้ย เวลามีใครมาตัดหน้ารถเราอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เรามองไม่เห็นอ่ะ เขาก็จะเบรกอัตโนมัติด้วยเช่นกัน นี่เป็นไง ฟังก์ชันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อยู่ในแค่ i8 เท่านั้นนะครับ โอเค โหมดของรถคันนี้มีให้เลือกทั้งหมด สาม โหมดนะ โหมดมีให้เลือก Eco Pro Comfort แล้วก็ Sport ประมาณนี้ Navigation ไทย นี่พอพอผมปิดประตูเท่านั้นนะ เบาะขยับเลย อันนี้เขาเรียกว่าเอ่อ Comfort Access ก็คือมีให้ด้วย Ready to Drive ครับตอนนี้ Ready to Drive ส่วนพวกนี้ก็เป็นพวกช่องเปิดประทุนแล้วก็ใส่ของได้นะครับ มีมีเก๊ะตรงนี้อากาศแจ่มใสดีเนาะ เจ้าตัวด้านหลังของ บี เอ็ม i8 เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่นั่งอ่ะ เป็น dog seat อ่ะ แต่อันเนี้ยไม่มีเห็นไหมเพื่อนๆ มันจะเป็นแค่ลำโพงอ่ะ เราก็วางของได้นะ แต่ผมแนะนำว่าอย่าวางเยอะมากเลย เพราะว่ามันจะปิดลำโพงอาจจะทำให้ไม่ดีต่อลำโพงได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า bmw i แปด Roadster ชอบไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กด See First ด้วยดิ คอมเมนต์เยอะๆ เดี๋ยวเจอกันชาว แอล เค See you.